แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
มา งั้นพวกนี้ขายดีวะ โอ้โห ขายไม่ออก ได้ ตี Shevchenko ก่อนนะ วันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเฮ้ย โอ้โห ได้เปอร์เซ็นต์บวกพอดีด้วย อ้าว อย่างนี้คือ ต้องหวดแล้ว แต่ไม่รู้จะถึง5ป่ะนะ ผมจะไม่อยาก ผมจะใช้การ์ดที่มีในตัวนะ แต่ว่าจะไม่ค่อยใช้เงินในเกมนะ จะแบบไม่ค่อยอยากใช้อะไรเปลือง แต่ก็เดี๋ยวจะตีให้แหละ มาแล้วครับ บวก2ตีให้ได้บัลลงดอร์ ใช่เหรอ ผมแบบนี้เลยฮะ ถูกแค่บวกแม่งยังยากแล้วอะ แต่มันได้หลอดอยู่ ดูดิ หลอดปลอมปะวะ ฮะ หลอดปลอมและ ดูท่า คือมันตียากเพราะมันเป็นการ์ดใหม่หรือไอ้หลอดเหลืองมันหลอดปลอมวะ ตอนนี้ เกิดความสงสัย ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะ ไปแม็กโทมิเน่มึงไป อ่ะ อย่าว่าแต่บวก5เลย บวก3ยังไม่เคยไปถึงอะ ตอนเนี้ย ผมให้โอกาสไม่กี่รอบหรอก ผมสู้ไม่กี่รอบ ผมเหนื่อยแล้ววะ อ่ะ 2 ใช้เลยทุ่มเลยนะ นี่คือทุ่มเลย คือเพื่อบวก3หลอดปลอม อ๋อ นี่มันไม่เห็นแล้วว่าเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นหลอดแท้ ติดละทีนี้ นะโอเค พอก่อน เดี๋ยวไปตีบวก เอ้ย เดี๋ยวไปเปิดการ์ดก่อน ผมว่าเดี๋ยวมันยาวอ่ะ มันต้องใช้อะไรนะ อ่ะ ลองบวก4ก่อนรอบหนึ่ง ถ้าติดเดี๋ยวเราจะค้างไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเปิดการ์ดเสร็จแล้วกลับมาบวก5นี่คือเข้าล็อก ใครเห็นก็ว่าติด ไง อย่าเพิ่งดีใจ คือตอนนี้มันล้อหลอกเราแล้วมันจะกินตังเราต่อวะเฮ้ยผมต้องไปซื้ออะไรอ่ะเนี่ย112ผมไม่มีอ่ะ ต้องใช้111โหไม่พอด้วยต้องใช้112 5ตัว แต่ถ้าผมใช้อันนี้ไปเลยอ่ะปึ้ง คอมโบกับอันนี้ ปึ้ง ผมก็เสียอีกไม่เท่าไหร่ โอเค วันนี้ติดง่ายพี่เอาแก ชอบหลอกกันมากจริงปะเนี่ยจริงนะ อย่าหลอกกันนะ <laughs> นะเชฟ เร็วๆเด็กน้องๆเขาอยากดูลงแรงแบบวิ่งเร็วหรือเปล่าซ้าย5จริงหรือเปล่า โอเคไหม แสดงว่าแม่งฟังพี่กูพูดไม่รู้เรื่อง ไปละหนึ่งหมดไปประมาณ 20,000 มันตอนนี้มันเริ่มแบบ ยั่วละมันเริ่มยั่วละ คือผมจะสู้จนกว่าการ์ดผมจะหมดอะ แล้วผมจะไม่ใช้เงินในเกมแบบเยอะอะผมจะใช้การ์ดอย่างเดียว เต็มหลอดแตก มาใครเห็นไม่ต้องไปตีนะหลอดแม่งของปลอม <laughs> แค่เต็มหลอดแตกบวก3ไม่ได้ไม่ได้เราต้องบวกตัวนี้ก่อนนี่คือตัวหลักวันนี้คือตัวชูโรง
1 แบงค์แดงเป็นกำลังใจในการตีบวก
โอ้ยขอบคุณ100 บาทครับเป็นกำลังใจในการตีบวก ไม่ต้องห่วงการ์ดยังพอมีอยู่ สู้จนกว่าการ์ดจะหมด บวก5อีกสักรอบ รอบ2รอบเท่านั้น ลงทุนแค่นี้พอ แม่งหลอดปลอมอ่ะ ปลอมมาก โอเค เต็มหลอด นี่คือก๊อกใหญ่เหมือนกันนะเซตนี้เพราะว่าจะหมดแล้วนะ <laughs> จะหมดแล้วนะ อีกมึงจะติดด้วยไหม เอาอีกแล้ว มันก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องดีเท่าไหร่นะในการติดบวก4เนี่ยเพราะผมต้องเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเต็มหลอดเหรอโหเหี้ยไม่ทันแล้ววะ ไม่เป็นไร ต้องเจอสูตรละ คือแบบพับจอเลย เอาไอ้เหี้ยอะไรเด้งขึ้นมา โอ้โหแม่ง คือมันจะชักจะมันเกินละ แต่ก็อยากเล่นนะถามว่าในใจเนี่ยอยากเล่นไหมก็อยากเล่นอยู่ เนี่ยบวก3เนี่ยมันต้องมาก่อนตามปกติเนี่ยหลอดเท่านี้มันหลอดปลอมปะวะ ทีนี้มันก็ติดจังเลย แล้วมันก็จะไปแหกตอนบวก5ให้กูเจ็บ โอเคอย่างนี้เสร็จโจรโหยเลยได้แบบนี้คือ เรียบ อ้าวไม่เต็ม แล้ว นิดหน่อยไม่ต้องเต็ม เมื่อยมือเนี่ยอยากจับจอยแล้วเนี่ย คือผมก็ น่า เบื่อหน่ายกับแม่งเหมือนกันนะ คือแม่งติดบวก4เพื่อแบบ แล้วก็ลอกกูตอนบวก5โอเค พอไหม ปิ่มปิ่ม พอละ พอใจเท่านี้นี่โอ้โหเปลี่ยนชุดละ เริ่มหลอนกันหน้าตามาแล้วตอนนี้คือแบบมองหน้ามันมาประมาณเกือบชั่วโมงละ ผมเต็มหลอดมา2รอบแล้วอะไอ้ที่ผมเหนื่อยแล้วอะ เมื่อยแล้วด้วยเนี่ย จับจอยนั่งเล่นแม่งไม่ยังไม่เมื่อยขนาดนี้ <laughs> มันไม่มีตีซ้ำเหรอวะไอ้การ์ดการแตกที่อะไรกูไม่มีเลยเหรอ ไอ้เชฟ เปิดได้ตอนเนี้ยมันหนักกว่าเปิดได้ละผมไม่รู้สึกว่า <laughs> แม่งคุ้มเหี้ยแล้ว ทำไงดีวะปลดแม่งเลย รู้ไหมผมนั่งทำอะไรอยู่ผมกำลังนั่งตีแบบเนียนๆหาข้ออ้างอยู่แล้วผมก็จะตีอีกรอบเนี่ย การ์ดมันยังไม่หมดอ่ะผมรู้ว่า คืนนี้แมนยูเตะไหมอ่ะโอ้ยเตะก็แย่แล้ว กูสนุกอะเหมือนแบบกำลังสนุกอะนะแน่จริงมึงแตกตั้งแต่บทนี้เลยกูจะไปนั่งเล่นโชต้าละ กูเหนื่อยกับมึงละ ท้าเลยท้าให้แตก กูเสียอีก 30,000 เอ้ยไม่ถึงมีตัวกูเสียอยู่ดิ มีแต่เสียก็เสีย ถ้ามือพี่แตกได้ไงโอ้โห มันเละเทะมาสักช่วงแล้วจนเลิกตีบวกไปแล้วไม่เห็นเหรอเลิกตีบวกไปนานมากแล้วอ่ะ ตีล่าสุดที่ตีบวก5ก็คือไอโดวนเนี่ยแหละดีนะรอบเดียวติดช่วงที่ อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่อัดกิจกรรมไป 2-3 หมื่นนะนั่งเล่นคนเดียว นะผมบอกไว้เลยว่าถ้ารอบนี้ไม่ติดนะ ผมจะ ไปเล่นแรงละผมจะเมินละเมิน Shevchenko ละ <laughs> คือผมสู้ให้แล้วว่ะ มันไม่มาจริงๆว่ะผมสู้ให้สุดๆละ ประมาณนั้นแล้วกัน ว่า หลอดเหลืองสำหรับผมเหรอหลอกตาชิบหายแม่งตีมารอบไป4อะเนี่ย สงสัยต้องเปลี่ยนมือละต้องใช้มือซ้ายละมือขวาแม่ง ไม่ได้เรื่อง มา พอดีเป๊ะ กูต้องใช้ตีนกดละ เดี๋ยวเราไม่มีหลอดตีบวกก่อนเดี๋ยวกูจะลองอีกทีดิ สงสัยมันบั๊กว่ะ พอเกลียดละหมดลมละไม่หนุกละกลายเป็นไม่หนุกละ4 รอบ <laughs> ตังแม่งไม่เสียดายหรอกแม่งไม่หนุกแล้วเนี้ยนั่งบนอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่หนุกละกูนั่งเล่นแรงละ